เฮ้ยดูวายมา รู้เรื่องดีดอกนี้ บึ้ม คูณ15ไปดิ 3,000 รู้เรื่องแบบนี้ โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม อัญมณีการูด้านะ เกมนี้ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลย เดี๋ยววันนี้มาจัดกับมันหน่อย <coughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ ค่ายที่เล่นก็ @G2G245D นะครับผมก็ไปตามกันได้ ก็เบ็ดไปที่ 5ก่อนนะเบาๆไปก่อน30 ที ไปกันเรื่อยๆโอเคครับ เอาทุนมาไม่เยอะวันนี้เอาทุนมา 4,000 พอ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เฮ้ยเข้าดีนะเนี่ย คูณ3 27เคลียร์แป้นต่อ เฮ้ยพี่จะปินมาเลยเหรอ นี่ลองปั่นเฉยๆเนี่ย มาไหมเนี่ย มาดิ จะแตกโชว์เลยหรือไงเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วไง เบ็ด5เข้าเฉย เหมือนจะดีนะเนี่ย ดอกแรกไป วายมาอย่างนี้ โอเคครับ อ๋อวายมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าวายกี่ตัวเพิ่มมาขึ้นมาก็จะ เพิ่มไปเรื่อยๆ โอ้โหแดงๆไม่มา ดูวายมาดิ แตกปะเนี่ย โอเค บึ้ม63ไปต่อ โอเคครับผม เฮ้ยพี่จะเป็นมาอีกเหรอ มาไหม เฮ้ย มาว่ะเอาเรื่องเลยเกมนี้ วายมาต่อด้วยคูณ12แล้วด้วย รู้เรื่องดิแบบเนี้ย10เทียบ ดูวายมาดิสวยงาม บึ้มคูณ12 78มาถึงก็เข้าเลยอ่ะไม่ต้องอะไรมากเลยเกมนี้ เฮ้ยฟรีระบินมาอีกแล้วเหรอ มาบ่อยเกิน จะเข้าไหม มาดิ โอ้โหชมนิดชมหน่อยแม่งไม่มาเลย 5 ทีครับคูณ12ก็ไม่เข้าเลย โอเคเคมา เฮ้ยดูวายมาดิ วายมาอย่างงี้สวยดิ คูณ18แล้วนะครับ ไปกันต่อเกมนี้ผมยังไม่ค่อยถนัดนะเพิ่งจะเคยเล่น วันนี้ก็เอามา 4,000 ก็มาลองดูเลย เปิดหัวไปกันเลย โอ้โห เข้าซ้อนด้วยได้อยู่300 กว่าบาทแต่ไม่เป็นไรครับเพิ่งจะหมุนก็ได้ไปแล้วไปกันต่อ auto ไปกันต่อ auto แล้วเข้าดีอ่ะ หยุดก่อนแล้วกัน bet 10ไป โอเค auto ไปก่อน30 ทีครับ สูตรนี้ เทอร์โบด้วย สูตรนี้ใช้ได้นะสูตร auto เนี่ยเข้าดีเลย ไปมา ตัวแดงๆนี่แพงมากนะ เผื่อ free spin แม่งลงมาอีก ไปมา โอเค ไปกันเรื่อยๆกันนิ่มๆ เดี๋ยวดูดิวันนี้จะนิ่มไหม โอเคไปกันก็ ตอนนี้ยังไม่เข้าเนื้อเลยนะปั่น มาถึงมันก็ได้เลยอะ เฮ้ย free spin เหรอ ไข่ตัวนึงนี่หว่าเฮ้ยดูวายมา80วายมาสวยอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเกมนี้ มาดีนะเนี่ย ปั่นไปนิ่มๆยังเข้าแบบ ไม่เกลือ รู้เรื่องอยู่457ไปต่อ ย้ำไม่หน่อย มา ย้ำครับเผื่อเข้า มาดิ เออเขียวๆ ไปมาต่อสวยงาม ไป ศิลปิน ก็หยุดไปก่อนกันเบ็ด30ไปเลย เยอะไปสัก20แล้วกัน auto ไปก่อนนะครับ เฮ้ย ส่วนนี้เหมือนจะมาว่ะ มาไหมเนี่ย สูตร auto นี่ใช้ได้จริงๆเฮ้ย โอ้โหสับหลอก เฮ้ย มีลุ้นมีลุ้น มาดิ ยังไม่มา มา ลุ้นไหลต่อจริง เฮ้ย มาเถอะหน้าเบ็ด20ด้วยมา มาให้ดีใจแล้วก็ไม่มา ได้มี144ครับ งานต่อครับผม มาแบบนิ่มๆขยับเบ็ดไปเรื่อยๆไล่เบ็ดไปนะ พอไปก่อนกันออโต้ พอไหม ตัววายมาดิ30โอเคเขียวๆมา ฟรีสปินนี่เหมือนแม่งจะมาเลยนะ ไปนิ่มๆก่อนแล้วกัน เกมนี้ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ วันนี้ก็วันแรกเลย มาเล่นเกมนี้ลองดูนะเห็นมันขึ้นมา ค่าย PG นะผม free spin เนี่ยมันเหมือนมาเลยนะเหมือนจะมา หรือคิดไปเอง เริ่มนิ่งนะ แต่ยังไม่เข้าเนื้อเลยนะตอนนี้ แต่มันนิ่มๆก่อนอะ เกมเหมือนจะแตก ดูจากทรงแล้ว หรือเปล่านะ free spin มาดิ5หมุน คิวมา โอเค18โอเคม่วงๆมา56 98นะครับดอกนี้ วายมาอย่างนี้โอเคสวยงาม30แดงแดง แดงแดงนี่ตัวแพงนะครับพวกอัญมณีนี่แพงมาก เคฟหนึ่งที ก็ เอาไงต่อดี ปั่นไปเล่นๆกันปั่นแบบ นิ่มๆมัน เบ็ด30ไปเลย เผื่อเข้าไง ที่จะเป็นเหมือนจะมา เอามันยากอยู่นะเอามาลงยากอยู่เกมเนี้ย มันไม่บึ้มอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไงเฮ้ย มีลุ้นและเบ็ด30เข้า free spin รู้เรื่องดิ จะรู้เรื่องเปล่าอย่ามาดูกัน มาคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อน โอเค ดอกนี้120 7ทีครับ120คูณ ไปต่อ วายมา ดูวายมาดิอย่างสวยอะ่ะดอกนี้200คูณ9ใช่ปะ บึ้ม เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย 2,000 รู้เรื่องดิแบบนี้ไปต่อครับ ยังไม่เท่าไหร่นะดอกนี้ เฮ้ยดูวายมา รู้เรื่องดิดอกนี้ บึ้ม คูณ15ไปดิ 3,000 รู้เรื่องแบบนี้ พอเลยแบบนี้ กำไรแล้วครับผม คิดว่าจะไม่มากันแล้วนะเกมนี้ มาจนได้10หมุน กดไป 5,600 นะ
Okay.
เอาทุนมา 4,000 นะ ตอนนี้ได้มา 9,800 กำไรประมาณ 5,000 กว่าบาทนะ รู้เรื่องแล้ว ปั่นเสร็จทิ้งก่อนโอ้โหคิดว่าจะไม่มาแต่แล้วเกมนี้ ก็ พอแค่นี้ดีกว่าคลิปนี้พอได้แล้วสำหรับเกมนี้ รู้เรื่องเลยสวยงาม ก็ ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ก็ ใครจะเล่นก็ตามมาได้นะผม @g.g245d นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ